หลังจากที่ท่านงานประจำปี 2558 จะกล่าวรายงานโดยท่านจะกล่าว
ประชุมใหญ่สามัญประจำปีขึ้น ในช่วงระหว่าง 120 วัน ภายหลังวันสิ้นปีปฏิทิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแถลงผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ตามรายละเอียดข้อบังคับหมวดที่ 7 ข้อ 36 มหาชน 4. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ หรือธกส. 5. ธนาคารเพื่อการส่งเสริมธุรกิจประกันภัยจังหวัดกาญจนบุรี หรือเรียกย่อๆว่า ได้แก่ 1 ปี 1995 2. ของที่ระลึกรี ผลิตภัณฑ์ด้วยบานาน่าจากบริษัทสยามบานาน่าเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี จากกองความร่วมมือการค้าการลงทุนค้าอย่างทวีสุข ธรรมศาสตร์พ่อมดการเงิน จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์โลกที่กำลังย่างก้าวเข้าสู่กระแสความมั่นคงทางการเงิน ไหลรวมมายังเอเชีย หัวข้อ และความโอกาส
ท่านประธานหอการค้าจังหวัด กาญจนบุรีคุณธีรชัยชุติมัน ท่านที่ปรึกษา ในภาคราชการและภาคเอกชน ท่านคณะกรรมการท่านสมาชิกหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2559 ของหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรี แต่เขาเนี่ยไม่มีโรงไฟฟ้าเขาไฟฟ้ากาญจนบุรีเนี่ย